ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับท่านครับวันนี้ทางจังหวัดพะเยานะครับ โดยท่านอาคมวงศ์สว่างท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านดร.ประพีเกิดเพิ่มพูนนะครับวันนี้ ท่านได้มาตรวจเยี่ยมนะครับตรวจราชการที่จังหวัดพะเยานะครับโดยทางจังหวัดพะเยาได้นำท่านมาตรวจราชการที่อำเภอจุนแห่งนี้นะครับจุดแรกที่ท่านมาตรวจราชการนะครับก็คือกลุ่มบ้านชาวนานะครับบ้านสักลอนะครับตำบลหงหิน อำเภอจุนนะครับซึ่งที่นี่เป็น ที่ตั้งของ กลุ่ม กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผลิตข้าวก่ำ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาออกสู่ตลาดไป ทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือกลุ่มบ้านชาวนานะครับ ที่นี่ผลิต ข้าว ก่ำจังหวัดพะเยาที่มีชื่อเสียงอันลือชื่อนะครับแล้วก็ยังมีข้าวหอมนิลนะครับข้าวสามหยดนะครับผมว่า เราไปชม การตรวจเยี่ยมตรวจราชการนะครับของท่านดร.ประพีเกิดเพิ่มพูนนะครับในจุดนี้จุดแรกนะครับที่กลุ่ม บ้านชาวนานะครับบ้านสักลอ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีพิทักษ์ชนปิยวรรณหงษ์ รองประธานกลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาครับ ข้าวก่ำพะเยาเกิดขึ้นจากว่า เราได้ทราบข่าวทางหนังสือทางราชการที่ออกมาว่าข้าวก่ำ มีคุณค่าต่อสุขภาพและมีสารอาหาร เป็นข้าวที่สมควรแก่การอนุรักษ์ ซึ่งขณะนี้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว ทางกลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาเราจึง ไปแสวงหาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุ์ไว้ครับ ต่อมาจึงได้ แนะนำส่งเสริมให้สมาชิกของกลุ่มข้าวก่ำพะเยาเรา นำไปปลูกและทำมาเป็นข้าวเศรษฐกิจครับ ซึ่งข้าวที่จะทำเศรษฐกิจนี้มีข้าวข้าวก่ำหรือทางภาษากลางเรียกว่าข้าวเหนียวดำ แล้วก็มีข้าว หอมนิลซึ่งเป็นข้าวเจ้าสีดำครับทางภาคกลางที่บริโภคข้าวเหนียวไม่ได้จะทานข้าวหอมนิลแทนครับ และท่านทางภาคใต้จะมีข้าวสังหยดแต่ทางเหนือเรามีปลูกข้าวมันปูซึ่งสี ลักษณะคล้ายๆข้าวสังหยดครับหุงออกมาแล้ว หอมครับร่วนดีครับจะมีคุณล้วนแต่ สามชนิดนี้มี คุณค่าทางประโยชน์และร่างกายสุขภาพมากครับ แต่ขณะนี้เรามีข้าว ก้องงอก แล้วก็ข้าวลืมผัวและข้าวสังหยดอยู่ในกลุ่มเราด้วยครับ ถ้าหาก ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบข่าวในช่วยกรุณาช่วยประชาสัมพันธ์กลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาของเราให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ณที่บ้านห้วยยางขามใหม่หมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับมีพี่น้องทางกลุ่มสตรีนะครับหรือกลุ่มแม่บ้านนะครับ ประมาณสิบกว่าคนนะครับได้รวมกลุ่มกันนะครับเรียนรู้พัฒนาฝีมือทางด้านงานถัก Handmade ผ้าด้นมือล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ ที่น่าสนใจทีเดียวครับ มีประเภท กระเป๋าพวงกุญแจนะครับ อีกหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุนนะครับ เข้ามาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้นำวิทยากร ที่มีความชำนาญนะครับ มาฝึกอบรมนะครับ ณวันนี้แม่บ้านห้วยยางขาม กลุ่มนี้นะครับ มีการพัฒนาฝีมือ จนสามารถพัฒนาทักษะและฝีมือส่งออกจำหน่ายนะครับ ไปยังที่กรุงเทพมหานครนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาใจไหวค่ะ ตำแหน่งรองประธานกลุ่มของตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุน จังหวัดพะเยาค่ะ เป็นกลุ่มงานผ้าและถักทอค่ะ ประวัติของกลุ่มนะคะ ทีแรกก็คือได้ไปฝึกทำที่ บ้านพงพยอมโดยวิทยากรคุณอนุชกาญจนาลัยอะค่ะ แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาโดยสำนักงาน พัฒนาชุมชนของอำเภอจุนได้มาจัดตั้งโดยหัวหน้านิติสิทธิ์ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการฝึกอบรมนะคะ เราก็ได้มีการ รวบรวมรวบรวม ทางแม่บ้านนะคะ ได้ประมาณ ยี่สิบ คน แล้วก็ได้มาทำการฝึกฝนฝีมือให้มีความชำนาญยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มีการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการฝึกอบรมนะคะ เราก็ได้มีการรวบรวมกลุ่มแม่บ้านนะคะ ได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ ค่ะ แล้วก็ได้มาทำการฝึกฝีมือเพื่อให้มีความชำนาญขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ได้มีการรับออเดอร์จากกรุงเทพค่ะ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณอนุชนะคะ ด้านการตลาดนะคะ เพื่อให้เพื่อให้สินค้าเราได้ออกขายอะค่ะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มงานผ้าและถักทอของเราอะค่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์หลายประเภทนะคะ อย่างอันนี้คือกระเป๋าเก็บพวงกุญแจนะคะ เพื่อใช้เก็บกุญแจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจแจรถหรือว่ากุญแจบ้าน เวลาใช้ก็ใช้ดึงขึ้นไปนะคะ อย่างนี้ก็คือเก็บกุญแจได้แล้วค่ะ แล้วก็มี กระเป๋าใส่ธนบัตรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าแอปพลิเคค่ะ ก็คือการใช้มือในการด้นรูปตัวสัตว์นะคะ แล้วก็ใช้ เย็บข้างในโดยจักรอะค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ อันนี้จะใช้จักรเป็นการเย็บอะค่ะ มีหลายรูปแบบอะค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งที่เรามาให้ดูค่ะ อันนี้คือกระเป๋าคอบัวนะคะ โดยใช้ผ้าตีนจกของกลุ่มแม่วังช้างอะค่ะ มาทำการดัดแปลง นี่คือกระเป๋าที่ใช้มือถักอะค่ะ แล้วก็ใช้จักรเป็นตัวช่วยเย็บบุข้างใน ค่ะ ทางกลุ่มงานผ้าและถักทอของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณอนุช กาญจนาลัยนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนทางด้านการฝึกอบรม และก็ด้านการตลาดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุนนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนทางกลุ่มเรานะคะ เพื่อให้ได้มีงานและก็มีรายได้เข้าครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพ มีรายได้สู่ชุมชน เย้